สวัสดีค่ะ วันนี้น้องออนะคะก็จะมาแนะนำนะคะ เครื่องหนีบม้วนรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าม้วนดีมาก มอกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ดีไซน์เครื่องสวยจับถนัดมือมากๆที่สำคัญนะคะ ออกแบบมาเพื่อการม้วนลอนโดยเฉพาะเลยจ้า และแผ่นความร้อนของเขานะคะ จะแตกต่างจากเครื่องม้วนหรือว่าโลไฟฟ้ารุ่นอื่นๆมากๆ เพราะว่านะคะลอนที่ได้เนี่ยจะสวยเด้งและเงา และที่สำคัญอยู่ได้นานมากๆ ตั้งแต่เคยทำลอนมานะคะ ก็ยังไม่เคยเจอเจ้าตัวไหนที่ดีเท่าตัวนี้เลยบอกตรงๆ ลืมบอกไปเลยว่าตัวเครื่องนะคะ จะมีระบบเซ็นเซอร์ความร้อน เวลาคนที่ผมแห้งๆนะคะ ไปม้วนนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ผมไม่เสียเลย นอกจากจะสามารถทำลอนได้สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำไปหนีบถักเคราตินได้ด้วยนะคะ เพียงแค่มีเครื่องหนีบม้วนอัจฉริยะรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถทำลอนได้สวยเด้งที่สำคัญไม่ต้องใส่มูสไม่ต้องใส่อะไรที่มันแข็งๆนะคะ ลอนที่ได้ก็อยู่ได้นานแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจ AllBeauty ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ